อาจารย์วิสาระกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ชีวิตติดดาว ทุกย่างก้าวจะมีแต่ความสำเร็จที่รออยู่เบื้องหน้า ซินแสเข่งก็ว่าปีนี้ปีขาน ธาตุน้ำ ส่วนพลเอกประยุทธ์เกิดปีมะเมีย ถือว่าปีนี้เป็นปีเสริมดวงของคนเกิดปีมะเมีย จะเสริมให้เกิดความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่ และการงาน แต่ ถ้ายุบสภาก็มีโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะไม่ได้กลับมาส่วนโหรสมัครเล่นอย่างเช่นคุณฟองสนานก็พูดว่า ปี 2565 นี้พลเอกประยุทธ์มีแนวโน้ม ตกจากตำแหน่ง หรือถูกไล่ ทรยศ หักหลังเป็นระยะระยะ ตลอดปี ซินแสเข่ง หรือ นายชนทัศน์ ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ทำนายดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์ ไว้เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2564 ทางหนังสือพิมพ์คมชัดลึก โดยกล่าวว่าหลังจากเดือนตุลาคม 2564 จะส่งเสริมเพิ่มอำนาจ ในตำแหน่งดวงผู้นำที่มั่นคงมากขึ้น แต่อาจจะมีผลกระทบในช่วงระหว่างเดือนธันวาคม 2564 และมกราคม 2565 ที่จะมีมรสุมเข้ามาอีกครั้ง แต่เป็นเพียงมรสุมจากภายนอกที่ทำให้ต้องหงุดหงิดกับการให้ร้ายป้ายสี ยุแย่สร้างความแตกแยก และจะผงาดขึ้นอีกครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เพราะมีดาวศุภฤกษ์โคจรเสริมประกบดวงราชาเข้ากุมดวงชะตา กับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตให้มั่นคงมากขึ้น ในปี 2565 พลเอกประยุทธ์มีทุกขลาภ ทุกคือรอบชีวิตของพลเอกประยุทธ์เข้าสู่ช่วงของเคราะห์ มีเรื่องให้หงุดหงิดใจ ไม่สบายใจ ไม่ได้ดั่งใจ มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น ส่วนเรื่องลาภ หมายถึงเป็นช่วงจังหวะปีเสริมดวงชะตาพลเอกประยุทธ์ให้เกิดความมั่นคงขึ้น ปีนี้ปีขาน ธาตุน้ำ ส่วนพลเอกประยุทธ์เกิดปีมะเมีย ถือว่าปีนี้เป็นปีเสริมดวงของคนเกิดปีมะเมีย จะเสริมให้เกิดความมั่นคง ในตำแหน่งหน้าที่ และการงาน ความสำเร็จในการบริหารงานจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น ทุกคนที่เกิดปีนักษัตรมะเมีย ในปี 2565 จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ แต่ ถ้ายุบสภาโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะไม่ได้กลับมาก็มี เพราะมีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้อง เช่น การทะเลาะเบาะแว้งกันเอง ดังนั้นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์ควรจะระมัดระวังปี 2565 คือ ระวังว่าจะมีเรื่องหงุดหงิดใจ ไม่สบายใจ ไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้น แต่เรื่องนี้จะส่งผลกระทบเพียง 30% เท่านั้น แต่สิ่งที่จะเกื้อกูลสนับสนุนในปี 2565 มี 70% อาจารย์วิสาระ ประนมกร ทำนายดวงพลเอกประยุทธ์ไว้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ดังนี้ พลเอกประยุทธ์เกิดวันที่ 21 มีนาคม 2497 ตรงกับวันอาทิตย์ แรม 2 ค่ำ เดือน 4 ปีมะเสง อายุ 68 ปี จะอยู่กับเลขรหัสหมายเลข 5 เป็นตัวเลขของดาวพฤหัส จะเป็นคนดีมีคุณธรรมประจำใจ ชีวิตฝากไว้กับสิ่งที่ถูกต้องดีงาม จากกันยายน 2564 ชีวิตติดดาว ทุกย่างก้าวจะมีแต่ความสำเร็จที่รออยู่เบื้องหน้า ถึงจะต้องต่อสู้ฟันฝ่าก็คุ้มค่ากับความเหนื่อย เพราะจะทำในสิ่งที่ท้าทายได้สำเร็จ จะคิดจะทำสิ่งใด จะยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนก็สามารถฟันฝ่าไปได้ บริวารดี จะมีคนมาสนับสนุน ส่วนบริวารที่ดวงไม่ดีจะมีอันเป็นไป คนที่ดวงดีจะมีเข้ามาเติม พื้นดวงของพลเอกประยุทธ์เป็นคนดี แต่พูดจาไม่หวานหู พูดตรง และจริงใจในการทำงาน ทำจริงจัง เหนื่อยมาก แต่ยังต้องทนทำ คราวหน้าก็ยังได้คะแนนถล่มทลาย ฝ่ายค้านไม่สามารถเอาชนะได้เพราะพูดบิดเบือน ประชาชนรู้ทัน ไม่ช้าไม่นานเหตุการณ์จะปรากฏ กฎแห่งกรรมกำลังจะทำหน้าที่ ดร.ภาณุวัฒน์ พันวิชากุล ผู้เชี่ยวชาญโหราศาสตร์จีน ทำนายดวงพลเอกประยุทธ์ไว้ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2564 ดังนี้ ปี 2565 เป็นปีขานสมพงษ์กับปีมะเมีย เกื้อหนุนกับปีกุล ซึ่งพลเอกประยุทธ์เกิดปีมะเมียจะดี แต่รอบตกเข้าเคราะห์ทุกขลาภ ต้องเกิดความวุ่นวาย แต่จะเป็นภาพที่ดีขึ้นฟันธงว่าปี 2565 พลเอกประยุทธ์ยังอยู่ แต่ไม่กล้าฟันธงว่าจะอยู่ครบปี เพราะการเลือกตั้งอาจมาเร็วก่อนกำหนด แต่เคยทำนายว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรี2 สมัย แต่จะมีอุบัติเหตุทางการเมือง และเหนื่อย เพราะพลเอกประยุทธ์อายุทางจีน 69 ปี คนจีนถือว่าไม่ดี อายุเข้าเคราะห์ ฟองสนาน จามรจันทร์ นักโหราศาสตร์สมัครเล่น พยากรณ์ไว้ตั้งแต่มกราคม 2565 ว่า ในปี 2565 นี้พลเอกประยุทธ์มีแนวโน้มตกจากตำแหน่ง หรือถูกไล่ ทรยศ หักหลังเป็นระยะระยะ ตลอดปี เพียงแต่จะไล่ได้ หรือไม่เท่านั้น หลังวันเกิดคือวันที่ 21 มีนาคม 2565 ถึงวันที่ 21 มีนาคม 2566 ให้สังเกตปรากฏการณ์ต่อไปนี้ ถ้าช่วงต้นร้ายปลายจะดี หากช่วงต้นดีปลายจะร้าย ตำราบอกให้สงบจิต ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 ถึงสิ้นปี บุญเก่าเริ่มมาแรงพร้อมปรากฏการสั่นสะเทือนความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง หรือคนที่รักกันเหมือนญาติเป็นระยะระยะ